สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน และในวันนี้มาพบกับอ้อมและปลาค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะมาพร้อมกับประเด็นฮอตที่หลายๆ คนกำลังพูดถึงกันอย่างมาก กับการเปิดตัวครั้งแรกของ All New Mazda สาม และเชื่อว่าทุกท่านที่กำลังชมอยู่นี้ให้ความสนใจด้วยเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ All New Mazda สาม กันเลยดีกว่านะคะ All New Mazda สาม ใหม่ ต้นแบบแห่งยนตกรรมเจเนอเรชันใหม่ของ Mazda ซึ่งการออกแบบนี้ภายใต้คอนเซ็ปต์ Less is More ค่ะ ที่เน้นความเรียบง่ายแต่งดงามนะคะ ด้วยเส้นสายที่ดูโค้งมนทำให้รถดูนุ่มนวล ดูสบายตาและหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าไฟท้ายและไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งสามารถปรับระดับสูงต่ำได้อัตโนมัติ และเปิดปิดอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ แถมลำแสงนะคะส่องสว่างได้ไกลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และ Mazda สาม ใหม่ของเรามีมาทั้งรุ่น สี่ ประตูนะคะ แบบซีดานนะคะ ซึ่งเน้นความเรียบหรูค่ะ และแบบ ห้า ประตู Fastback นะคะ ที่เน้นความสปอร์ตไม่ซ้ำใครค่ะ และ Mazda สาม ใหม่ของเราเปิดตัวด้วยเครื่องยนต์ Skyactiv G ซึ่งถูกพัฒนานะคะ ด้วยกำลังแรงอัดและแรงบิดที่สูงมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้รถของเรานั้นมีกำลังแรงขึ้น ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยจะมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นค่ะ คือรุ่น สองจุดศูนย์ ซี สองจุดศูนย์ เอส และ สองจุดศูนย์ เอส พี ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ All New Mazda สาม ยังมีระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า จะทำงานร่วมกับระบบ จี วี ซี Plus ที่พัฒนาจาก จี วี ซี เดิม ช่วยควบคุมการขับขี่ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น และสมดุลยิ่งขึ้น โดยเฉพาะระหว่างการเข้าออกโค้ง และสถานการณ์ฉุกเฉิน ให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และ Active Sense ที่ยกระดับความปลอดภัย และลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้น เช่น ระบบควบคุมความเร็ว และพวงมาลัยตามรถคันหน้า ซี ที เอส ระบบแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศา รอบทิศทาง มาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ สิบ จุดรอบคัน ทำให้กะระยะได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปชมภายในรถกันเลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเบาะของเราใช้วัสดุเกรดพรีเมียมค่ะ ด้วยดีไซน์ใหม่แบบ S-Shape เพื่อรองรับการเคลื่อนไหวของผู้ขับขี่และผู้โดยสารค่ะ พนักพิงส่วนบนส่วนล่างรวมถึงปีกด้านข้าง ออกแบบให้เหมาะสมกับสรีระ ช่วยกระชับให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั่งสบาย ลดความเมื่อยล้าตลอดการเดินทางค่ะ
นอกจากนี้เบาะนั่งผู้ขับขี่สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทาง เพราะต้องการให้รองรับสรีระของมนุษย์ ที่มีส่วนสูงต่างกัน สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้นั่งได้ถึง สอง ตำแหน่ง และคอพวงมาลัยก็สามารถปรับเข้าออกได้ถึง สี่ ทิศทางด้วยกันค่ะ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์แต่ละคนมีความยาวของแขน มีความถนัดที่ต่างกัน
และฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็มีปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงหน้าปัดมาตรวัดดิจิตอล ที เอฟ ที แอล ซี ดี ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลข้อมูลได้หลากหลาย ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อด้วยหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้า ทำให้รบกวนสายตาได้น้อยลง แต่มองเห็นระดับความเร็วได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยโดยผู้ขับก็ไม่ต้องละสายตาออกจากถนน และหน้าจอสี Center Display แบบขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิมค่ะ ทำให้มีพื้นที่การใช้งานหน้าจอที่กว้างขึ้นค่ะ
มาพร้อม Apple CarPlay ที่ช่วยให้ผู้ขับไม่พลาดทุกการติดต่อโซเชียลมีเดียและอัปเดตข้อมูลได้ตลอดเวลาด้วยการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันบนมือถือ และสามารถใช้ปุ่มควบคุม Center Commander ที่มีการปรับขนาด และปรับตำแหน่งให้เลื่อนไปด้านหน้ากว่าเดิม เพื่อให้ผู้ขับขี่ละมือจากพวงมาลัยมาใช้งานได้ง่ายขึ้น รวมถึงได้มีการย้ายช่องวางแก้วไปไว้หน้าคันเกียร์ เพื่อให้เบาะวางแขนมีความยาวมากขึ้น เมื่อพูดถึงคันเกียร์ใน Mazda สาม ตัวนี้ ตำแหน่งของคันเกียร์ได้มีการขยับเลื่อนไปด้านหลัง และติดตั้งให้สูงกว่าเดิม เพื่อให้คนขับสามารถละมือจากพวงมาลัยได้ถนัดขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกมือไฟฟ้าที่มาพร้อมออโต้โฮที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ลดการเมื่อยล้าในขณะขับขี่ให้ทุกรุ่นค่ะ
ค่ะ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรายังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติค่ะ ซึ่งแยกปรับอิสระซ้ายขวา ซึ่งแยกกันระหว่างผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ซึ่งระหว่างนี้นะคะ เราสามารถปรับอุณหภูมิให้พอดีทั้งซ้ายและขวาได้อย่างง่ายดายค่ะ และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วยนะคะ
ค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ทำให้ All New Mazda สาม ดูแตกต่างในเรื่องของความเงียบภายในรถ เพราะเป็นรุ่นแรกที่ใช้ประกอบ Two Wall เพราะ Mazda ตั้งใจให้มีช่องว่างระหว่างพรมที่บุพื้นรถกับส่วนตัวถังรถค่ะ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เสียงรบกวนเข้ามาภายในห้องผู้โดยสาร โดยการออกแบบพื้นผิวให้สะท้อนเสียงกลับไปมาระหว่างกัน และเพิ่มความสุนทรีตลอดเส้นทางด้วยระบบเสียงโบรสรอบทิศทาง สิบสอง ตำแหน่ง เห็นไหมล่ะคะว่า Mazda ของเราใส่ใจทุกรายละเอียดและความต้องการของผู้ใช้รถ
แล้วสิ่งที่เราสองคนได้พูดไปทั้งหมดนั้น ความจริงแล้วก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งค่ะ เพราะยังมีรายละเอียดต่างๆ อีกมากมายที่ Mazda ได้ใส่รายละเอียดเข้าไปใน All New Mazda สาม นะคะ และถ้าหากลูกค้าท่านใดต้องการที่จะชมตัวอย่างรถจริง หรือว่าสนใจที่จะทดลองขับ ลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ หรือจะติดต่อสอบถามผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ